จังหวัดนนทบุรี ดร.ประธานชาติอวยพรปีใหม่ไทย เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานจากบ้านพักจังหวัดนนทบุรี ท่านดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์วิพัฒน์หรือดร.ประธานชาติ อนุกรรมาธิการติดตามการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และหัวหน้าปกครองท้องถิ่นของวุฒิสภา คณะทำงานเลขาธิการประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ประธานกรรมาธิการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด อวยพรปีใหม่ไทย เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี 2567 ก่อนที่ท่านดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์วิพัฒน์จะอวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรีและใกล้เคียง ก่อนจะอวยพร ได้มีพี่น้องประชาชนทั้งใกล้และไกลต่างทยอยเข้ามาอวยพรและสวัสดีปีใหม่ ให้กับท่านดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์วิพัฒน์อย่างต่อเนื่อง และท่านยังมอบผ้ายันต์ของสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคุณธงชัย วัดไตรมิตรกรุงเทพมหานคร ไว้ปกปักคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย โชคดีตลอดปีและตลอดไป ก่อนท่านจะอวยพร และสวัสดีปีใหม่ไทย ได้พูดถึงผลงานต่างๆที่ผ่านมาในรอบปี ว่าท่านได้ทำผลงานอะไรไปบ้าง ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน จนได้รับการคลายทุกข์เกือบทุกเรื่อง พร้อมช่วยเหลืองานด้านสังคมต่างๆอีกมากมาย สุดท้ายนี้กระผมดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์ ขออวยพรสวัสดีปีใหม่ เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี 2567 ขอให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรี และใกล้เคียง ที่จะเดินทางกลับต่างจังหวัด ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัย เพื่อจะได้ไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ และขอให้โชคดีร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกปักรักษาพี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรีและ ใกล้เคียง จงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังปรารถนาทุกประการ สวัสดีปีใหม่เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี 2567
สวัสดีปีใหม่ เทศกาลสงกรานต์ 2567 ครับ ผมดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์ อนุกรรมาธิการติดตามการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และหัวหน้าปกครองท้องถิ่นของวุฒิสภา คณะทำงานสำนักเลขาธิการประจำนายกรัฐมนตรี ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด เนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่ 2567 ที่มาถึงแล้วนะฮะก็ผมขอเชิญชวนให้ประชาชนชาวไทยตลอดจน ประชาชนชาวจังหวัดนนท์นะฮะออกมารื่นเริง แล้วก็เล่นน้ำสงกรานต์กันนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปสรงน้ำพระทำบุญกันเพื่อให้เกิดเป็นสิริมงคลแก่ท่านและครอบครัวนะฮะ และสุดท้ายนี้ อันใกล้นี้ก็ขอให้คุณพระศรีพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่ประชาชนชาวไทย และชาวจังหวัดนนท์เคารพและนับถือช่วยดลบันดาลและปกปักคุ้มครองให้ท่านมีแต่ความสุขและขออำนาจบารมีของสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคุณธงชัยนะฮะช่วยปกปักดลบันดาลให้ท่านนึกหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนามุ่งมั่นทุกๆประการ
สารัตน์แก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดนนทบุรี